ของฝากจากข้างทางครับ โอ้ มีธาตุเหล็ก บำรุงเลือดนะครับ นี่ก็แมงจีนูนขนาดใหญ่ อยู่โคกบ้านเฮาหลายๆ ตั้งแต่กี้ คนก็ นับแล้วต้องเด็ดปีกออกซะก่อนครับนี่ ก็เหลือส่ำนี้ ยายกำลังเด็ดอยู่ แมงจีนูนใหญ่ เสร็จแล้วก็มาขั่วเลยครับ ยายกำลังขั่วอยู่ตอนนี้ ปงเลงปงเลง เสร็จจากรายการขั่วแล้วเฮ็ดหยังต่อยาย
เอาไปตำป่น
เอาไปลงครกตำบัดนี้ครับ ยายกำลังตำอยู่ ส่วนประกอบมีหยังแหน่ยาย เครื่องปรุงอะ
ใส่พริกป่น ใส่บักกอก
ใส่บักกอก ใส่บักกอกแล้วซ้ำใส่หยังอีก
ใส่น้ำปลาแดก
อันเรียบร้อย ใส่หอมบ่
บ่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ ใส่หอม เออ
นี่กอกกินก็รอก็รอ
ใส่ปลาแดก
น้ำปลาแดก เป็นไง แซ่บบ่
เออ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แซ่บผู้เดียวนะ ซิมผู้เดียว หน้าตาเป็นจั่งซี้ครับ แมงจีนูนใหญ่ ของหายากครับ หากินยากแล้วครับ บ้านสิเหลือน้อยแล้วเนาะ ยายบัด
ฮะ
นั่งรถ มาเด้อบาดนี้ ได้เวลากินแล้ว มันกินปลาแม่ไข่ ครับ ไข่พร้อมมัน แซ่บบ่ยาย